นวัตกรรมน้ำดื่มสำหรับน้องหมาน้องแมว มีแร่ธาตุค่า pH ลดกลิ่นปาก
แถมมีกลิ่นลับที่น้องหมาน้องแมวชอบด้วยนะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี พบกันอีกแล้วกับรายการ NIA Awesome Box ค่ะ
ซัมบอก
ทางช่อง NIA Channel นะคะ เจอกันได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาเลย
แปดนาฬิกา วันนี้แม่สาวสาว
ว้าว ว้าว
<laughs> ยังไง
ว้าว
ยังไง
ว้าว
<laughs> เป็นไงบ้างชีวิตช่วงนี้
ชีวิตดีช่วงนี้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
เฮ้ยเป็นไงบ้างน้องหมา
ช่วงนี้หมามีกลิ่นปาก ช่วงนี้หมาแบบ
อ๋อ น้องชอบแบบไปกัดไปงัดไปง่ำ
หมาเออหมาอ้วนๆแบบ
อืมโอลาฟอ้วน
อ้วนแบบ แบบหมาอ้วนตัวกลมๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออน่ารักนะ
เออแล้วกินแบบน้องชอบกินอาหารเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีกลิ่นปากคราบไคลฟันอะไรเงี้ยตำไรฟันก็เลยแบบ
เออ
แต่เอาจริงๆวันเนี้ยคือแบบว่ารู้สึกแบบอยากเล่นเกมเพราะว่าปกติช่วงเนี้ยแบบ บอร์ดเกมคือมาแรงมาก
อืมมันมาแรงตลอดแหละ
ทีมงานก็เลยคิดเกมขึ้นมา
ทีมงานคนนั้นก็คือ
ฉัน <laughs> เกมนี้สนุกมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ากติกาเกมจะเป็นยังไงแล้ววันนี้เรามีทีมงานอีกสองคนมาเล่นกับเราด้วยเพราะเราสองคนมันสนุกแน่
<laughs> เออ ใช่
ไปดูกันเลยว่า mission คืออะไร
ร่วมด้วย
mission ในวันนี้เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์และทีมงานของเราเล่นบอร์ดเกมวัดดวงทายสัตว์จากไพ่ดูสิใครจะ skill ดีกว่ากันไปดูกันเลย มาวันนี้เรามีทีมงานที่มาร่วมสนุกเล่นเกมกับเราด้วยเชิญน้องเกตกับน้องภูมิค่ะ
อืม
เออมาเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมกันอ่ะเดี๋ยวเราแจกกันฟึ่มหนึ่ง ใครจะเริ่มก่อน
ฉันเริ่มก่อน
โอเคมาหนึ่งสอง
ทาโก้
เฮ้ย
อ่ะได้เลย
อุ้ย ชีส
พิซซ่า
พิซซ่า
โกด
อุ้ยเก๋
อุ้ย ทาโก้
ชีส
ทาโก้
พิซซ่า
ทาโก้
พิซซ่า
เฮ้ย
นี่เราจะชนะอีกแล้วเหรอ
เออ
ภูมิ
ทาโก้
แคท
ชีส
อ่าทาโก้
พิซซ่า
ไอ้
พิซซ่า
ทาโก้ไป
เอาไปดิ โกด
พิซซ่า
แคทว้าว
บอย
เลย
เวลาเป็นสัตว์พิเศษเนี่ยไม่เคยได้เลย
นี่ปะนี่
การ์ตูนตาค่ะ
แคท
ชีส
พิซซ่า
ทาโก้
ทาโก้
แพะ
เห็นก็รู้ว่าใครชนะลองนับ
โอเคเรามาตัดสินคะแนนกัน
เรามาตัดสินดีกว่า สิบแปด
สิบสาม
สิบเอ็ด
ชนะ เย
อ้าวพี่โลเหร้อ
ชนะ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 หุยเราเล่นเกมอะไรที่มันเกี่ยวกับสัตว์ป่ะแล้วก็ของกิน
เออน้องสัตว์หมดเลย
หรือว่า
เรามี กอริลลาแล้วก็มี
ใน Awesome Box เราอ่ะ จะต้องมี
หรือว่าใน Awesome Box จะต้องมี
หรือเขาจะเอากอริลลามา
หรือเขาจะเอาปลาวาฬ
เอ อ
ตัวน้องแมวน้องหมาเนี่ยแหละ
เออเออเออ
เออ เอ อ อะไรอ่ะ
งั้นให้สองคนนี้ไปเปิดดีกว่า
อ่าอ่าโอเค
อ่ะเราเปิดเออ
ขอบคุณทีมงานมาก เมื่อกี้โหสนุกมาก
เออ ใช่ เรามาลองดูกันไหมว่า
เออ
สิ่งที่เมื่อกี้ที่เราพูดกันนะว่าจะเป็นอะไร
อ่ะเดี๋ยวเธอเปิดบ้าง
อ่ะมา ใน
จุ่มดำจุ่ม จุ่มดำจุ่มดำจุ่มฮ่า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 
เออเออเล่นแบบ <laughs> จะเปิดยังไงเลย
ฮ่า
อ่า
ฮ่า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  ว้าว
คืออะไรอ่ะ
มิวเล่น้ำดื่มสำหรับสุนัขและน้ำดื่มสำหรับแมว
น้ำดื่ม
เฮ้ย
ไม่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะ
อันนี้ของแมวนะ นี่นี่นี่มีกลิ่นด้วยหรอ
ของเธอมันเป็นรสอะไร
มีปลาทะเล แซลมอนลมควัน
อ๋อ
อันนี้มีรสอะไรอ่ะ
ของฉันน้องหมา กรีนที
มีกลิ่นกินทีละมิ้นดูสิ
มิ้นท์เออ
ทำไมต้องเป็น MEWRE นี่เขาเขียนมาเขาบอกว่าเป็นน้ำดื่มสำหรับแมวโดยเฉพาะ
อ่ะ
แมวเด็กก็สามารถดื่มได้ สอง ช่วยแก้ปัญหาแมวดื่มน้ำน้อย มันจะมีกลิ่นอะที่ทำให้น้องอยาก
อันนี้ไง อย่างของน้องแมว อย่างที่เธอบอกของเธอมันจะเป็นอะไรนะรสปลาทะเล
ใช่ รสปลาทะเลแล้วก็รสแซล
เออ
แซลมอนลมควัน สาม มีค่า pH หกจุดสอง ถึง หกจุดห้า ที่เหมาะสำหรับแมว สี่ น้ำดื่มกลิ่นแซลมอนถูกใจแมวให้แมวดื่มน้ำได้เยอะขึ้น
อ่ะของของฉันก็คือ น้องหมาเนี่ยเป็นรสชาติ green tea และมิ้นท์
เออ
มันก็คือลดกลิ่นปากเหมือนกันเออลดคราบพลักก็คือพวกคราบที่มันเศษอาหาร
อ่ะ ครับอ่า เสร็จ หินปงหินปูนนู่น่นี่นั่น
ใช
เป็นนวัตกรรมที่เลิศมาก แล้วเขาบอกว่า เออเนี่ย ตัวเนี้ยเป็น nano zero waste ด้วยนะ transporter ก็คือว่าการใช้เทคโนโลยีเพื่อการนำส่งคุณค่าสารอาหาร
อ่า
และแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสัตว์ได้อย่างตรงจุด และสารสำคัญไม่สลายหายไปด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ daily use
อ่ะ
แมวสามารถดื่มได้ทุกวัน
อืม
หนึ่งขวดเนี่ยมีอยู่ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ อันเนี้ย อันเนี้ยก็คือใช้สำหรับ สองถึงสาม วันเลย
อันนี้ของเราหนึ่งลิตร
แล้วก็ Clean and Care นี่เขาบอกว่าเป็นกระบวนการกรองและฆ่าเชื้อโรคที่สะอาดและปลอดภัยด้วยเป็นไงล่ะ
อ๋อ
อย่างที่บอกว่าอย่าสลับกัน แมวกับหมาใช้
ใช้ร่วมกันไม่ได้
ใช้ร่วมกันไม่ได้ มันจะมีสารบางอย่างที่แบบเหมาะสำหรับน้องแมว
อืม
แล้วสารบางอย่างที่เหมาะสำหรับน้องหมานะ
อืม อืม
นี่ อย่างที่บอกว่าแมวเนี่ยรับรสรับกลิ่น
อืม
ได้ดีกว่า มนุษย์เนี่ยสิบสี่เท่า
โอ้
เพราะว่าตัวเนี่ยเขามีการผสมผสานระหว่างกรดอะมิโน
เออ
แล้วมันก็เลยทำให้การรับรสเนี่ยดีขึ้นและทำให้น้องแมวเนี่ยอยากกินมากยิ่งขึ้น MEWRE นะคะมีแมกนีเซียมต่ำแล้วก็มีโพแทสเซียมเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะของน้องแมวด้วยอย่างที่บอกว่าก็จะชะลอการแบบ
ใช่ อืม
เกิดเป็นโรคนิ่วโรคไตอะไรอย่างนี้
เออ เขาเคลมไปถึงว่าน้องหมาน้องแมวทานได้เพราะว่าเขาผ่านการฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี ด้วยนะ
อ่าเลิศ
ถึงเขาถึงเคลมเลยว่า clean and care
ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกว่าความเป็นนวัตกรรมของเขานะคะบริษัทโมริน่านะคะเขาก็ได้ทำวิจัยและเทคโนโลยีมาพัฒนานะคะที่เรียกว่า นาโนไบโอโรบอท นะคะซึ่งเป็นตัวเนี้ยมันมันจะเป็นเหมือนตัววิจัยพัฒนาเพื่อให้ได้เป็น
โอ้
ตัวนี้เข้ามา
เป็น product ชิ้นนี้ออกมา
ใช่เขาอะวิจัยมาเพื่อสัตว์ แล้วก็พืชด้วย
อืม อ๋อพืชด้วยใช่ไหมเออ
ใช่ทำสำหรับสัตว์และพืชอะไรเงี้ยแล้วก็เลยสกัดมาเป็นตัว MEWRE นี่เองเออ
เออ อย่าง MEWRE เนี่ยส่งเสริมเศรษฐกิจในประเทศยังไงรู้ไหมพลอย
ยังไง
สนับสนุนวิจัยของคนไทยด้วย
อ๋อสนับสนุนงานวิจัยด้วย
แน่นอน
อ่าเดี๋ยวเรามาลองดมกลิ่นดีกว่าว่ากลิ่นน่ะจะเป็นยังไงอันนี้ลองเปิดของหมา
เออ อืม อืม
กันก่อน
อืมกลิ่นมิ้นท์เลย
ลองเทดิ โหโคตรใสอะ
ใช่อืม อันนี้กลิ่นอะไรนะ
เฮ้ยกลิ่นปลาแซลมอน
จริงเหรอ เออเออเออมันมันเหมือนอาหารเม็ดน้องหมาน้องแมวเลยแต่มาในรูปแบบเป็นน้ำแร่คือกลิ่นชัดมากชัดแบบชัดเลยอ่ะตอนแรกคิดว่ากลิ่นน่าจะจางๆบางๆใส่มาเหมือนเป็นแบบเบาๆแต่นี่คือกลิ่นชัดโอเค
เฮ้ยกลิ่นแซลมอนเลย ต้องซื้ออะ
จริง
ทีมงานเราเอาไปใช้ก่อนก่อนมารีวิวอะไรเงี้ยให้น้องหมาที่บ้านน้องแมวที่บ้านแบบกินอะไรเงี้ยแบบอุ๊ยนางกินนะแล้วนางก็แบบเหมือนชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใครอยากสั่งซื้อนี่เลย
คือ
ฟุ่ม ฟุ่ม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 
แต่
แต่อะไร
สำหรับคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมว
เออ
อยากจะทดลองเอาไปใช้ก่อน
เออ
เรามีแจก
ถ้าแจกนี่ไปเลย
ออกสำหรับน้องแมว
มิวเล่สำหรับน้องแมวเอาไปเลยหนึ่งรางวัลและคำถามมีอยู่ว่า
น้ำดื่มสำหรับน้องแมว MEWRE ต่างจากน้ำดื่มทั่วไปยังไง
โอ้โหโคตรง่ายเอาจริงๆง่ายมากเมื่อกี้เหมือนมีประมาณหนึ่งสองสามเหมือนสี่ข้อเออหนึ่งสองสามสี่ที่บอกว่าเออมีน้ำดื่มจะเฉพาะ
โอ้โห โอ้โห อันนี้ใบ้อีกแล้วใช่ไหมอยากอยากให้ได้ อ๋อ
ที่บอกว่าทำเป็นทำไมต้องเป็นแบบ
ทำไมต้องเป็น MEWRE
เออทำไมต้องเป็น MEWRE อะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า NIA นั่นเองที่ให้รายการดีๆแบบนี้แล้วก็มารีวิวสินค้านวัตกรรมดีๆให้กับคุณผู้ดูได้รับชมกัน
อืม คุณผู้ดูเออ
และยังไงวันนี้รายการของเราก็
วันนี้ NIA Awesome Box เราต้องลากันแล้วแหละแต่ว่าเรามาพบกันได้ใหม่ทุกๆวันศุกร์
เออ เออ ทุกๆวันศุกร์เวลาสิบแปดนาฬิกา
เวลาสิบแปดนาฬิกา
ในช่อง NIA Channel นะคะกับรายการ NIA Awesome Box ใช่
NIA Awesome Box แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์กด Subscribe ด้วย กริ๊ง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 ก ลิง อยากให้ยอดฟอลเยอะๆ
แล้วก็ เออวีคหน้าจะเป็นเรื่องอะไร นวัตกรรมอะไร อย่าลืมติดตามด้วยกันนะคะ
เย้ บ๊ายบาย เจอกัน เดี๋ยวเอาน้ำให้แมวก่อนจุ๊บ